เพราะขนาดโอ๊คขับยังซื้อรถเก่าคุณเลย
ใช่ใช่
แล้วนับภาษาอะไรถูกไหมล่ะ
เออ
เผลอๆไปมาวงเวียนชีวิตอีกเปล่าไม่รู้โอ๊คขับมาซื้ออีกเปล่า
อยู่แถวนี้แหละ นวมดำ
แผงประตูเป็น EK9 แล้วพื้น EK9 ปัญหาเดียวของคันนี้คือเวลาเข้าเกียร์ถอยจะติดเบาะ
เหมือนคุณรู้จริงอ่ะ นู่นอยู่นู่น
อยู่ไหนไกลอยู่ไหนแถวนี้แหละ พร้อม อัดแล้วสิไอสัตว์เนี่ยตลอดเลย
แม่งทำหน้าแบบซื่อๆนะแบบว่าประมาณว่าแบบ เฮ้ยเดี๋ยวให้พี่โก้ทักก่อนที่ไหนได้มันอัดตั้งแต่เราเดินมาแล้ว
มีรายการเขาเลียนแบบนะใน YouTube
จริงเหรอ
จริงจริงจริงมี
เราก็ไม่ธรรมดาหรอกเราก็ไม่ได้ว่ากันหรอกมันสิ่ง
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา แบ่ งปันกันไป
แบ่งปันกันสิ่งของแต่ละคน
เราสายยูทูบเบอร์สนุกสนานเฮฮาครับเราไม่คิดอะไรกันเยอะ
ใช่
เราไม่คิดอะไรกันเยอะแต่การเป็นยูทูบเบอร์อย่าดึงหน้าพอ
ก็ ไม่มีปัญหา เฮ้ยว่าใครเนี่ย
กูว่าลอยๆแค่นั้น อย่าดึงน่งดึงหน้า แอคอาร์ต ไม่ได้ว่าพี่แบงค์นะครับเดี๋ยวไปโยงกันพี่แบงค์อีก
ไม่เกี่ยว
พี่แบงค์เล็กบอยโมเมนต์
พวกนี้ก็คือ
แอนเตอร์
เพื่อนรักกัน
ไอเอ็มเงี้ยพวกกันหมด
พวกกัน
แต่ว่าคนไกล นู่นอยู่นู่นอยู่ไหนไกลอยู่ไหนแถวนี้แหละ
สัตว์อยู่แถวนี้ซะด้วย
หน้าตึงเปี้ยเจออะไรใส่ แต่งตัว streetwear act เต็มข้อ
ไอ้สัตว์คุ้นๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ยใครวะ
ไม่รู้ใคร จะบอกว่า ผมเคยเป็นอย่างนั้น แต่ผมโชคดีที่ผมเป็นในช่วงที่มันไม่มีโซเชียล
โอ้โหถ้ามีโซเชียลนะเรียบร้อย
ใช่แล้วจะบอกถึงยูทูบเบอร์หรือพิธีกรคนต่อไปว่า ไม่มีอะไรดีหรอกส่วนผมอ่ะคน
ก็เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด
ก็จะบอกว่าแล้วทีมึงอ่ะมึงก็ act ผมไม่ได้ act นะแต่คอผมเสีย เชษบอกไปสิ
ซ่อมไม่หายทีคอเสียเวลาจะหันมามองมันก็
เวลาคุณผู้ชมเรียกผมข้างหลังผมก็จะแบบเจอกันเจอกันไม่ใช่ว่าผมไม่หันคือ ถ้ากูหันกูจะต้อง เข้าใจผมป่ะเชษจะรู้เชษจะรู้
ถ้าคนปกติถ้าคนปกติ
กระดูกคอผมมีปัญหานะครับแล้วไม่หายรักษามาหลายโรงพยาบาลแล้วหมอเก่งๆไม่หายชีวิตนี้ผมก็ต้องอยู่กับสเตียรอยด์คือกินสเตียรอยด์ไปเรื่อยๆ
แช่ไปเรื่อย
นะครับเพราะว่ากระดูกคอผมเสียเอาละเข้าสู่รถคันใหม่ของเรา
ครับ
อีกหนึ่งคันที่เคยบอกว่า Civic ซื้อดีไหมคูเป้มาไหมมาแน่
มีแต่คนถาม
แล้วมาแล้วครับคันนี้กับรายการ รถ
รถคันใหม่ เป็นไงไม่มีแขกรับเชิญก็ทำกันสองคนเนี่ยแหละ
ทำกันสองคนอ่ะ
ทำ นี่
Civic Coupe ครับ Japan ไม่มีนะครับบอกก่อน
ไม่มี มีที่อเมริกา
JDM ไม่มีคันนี้ผลิตอเมริกาออสเตรเลียยุโรปอะไรพวกนี้มี
USDM
แต่ไม่มีที่ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็ชอบ แต่ญี่ปุ่นจะมีพวงมาลัยซ้ายส่วนญี่ปุ่นจะเป็น
อ่าฮะ
EG 2 ประตูก็ญี่ปุ่นไม่มี
แต่ล่าสุดเฮียปอราชพฤกษ์ถ่ายรูปจากญี่ปุ่นส่งมาว่ามีนะ
くらいなんです
มีเหรอ
ที่ญี่ปุ่นมี
けれども、
มี
はい。
เขาเห็นจอดขายอยู่ด้วย
SIR じゃなく
ขวาหรือซ้าย
จำไม่ได้ต้องไปดูในรูป
รถนำเข้าเปล่า
て。それ失礼だった？
ต้องไปดูในรูปรหัสตัวถังของมันก็คือ EM1
でも図星じゃない？
จริงๆแล้ว
EM1 นะครับรถมันก็ผลิตมาในช่วงเดียวกับ4ประตูออกแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ สหรัฐอเมริกาจะไม่มี B16 จะเป็นแคมเดียว
แคมเดียว
ส่วนใหญ่จะเป็นแคมเดียวส่วนใหญ่ส่วน B16 ก็มาวางกันเอง
ส่วนใหญ่ เพราะมีผม ถูกต้องครับซื้อจาก
ถูกไหมครับ
EK ไป วาง
Civic Coupe ก็ ถ้าความรู้ผมนะเดี๋ยวเช่เสริมได้ ครึ่งนี้ มันคือ EK9
ถูกต้องครับ
ง่ายๆเลย
ก็คือตัดตรงนี้ไปชวบ
เนี่ย บังอย่างเงี้ย เนี่ยประตูคุณใช้ของ EK9 ได้
ใช้ได้เลย
ทุกอย่างเนี่ยครึ่งเนี้ย
ก็ EK9 เลย
EK9 หมดเลย
ถูก
เบาะหลังใช้ EK9 ได้ไหม
เบาะหลังใช้ EK9 ได้ไหมเหรออันนี้ไม่แน่
เขาไปใช้ Integra กันนี่เห็นเขาบอก
ใช่อันนี้คือเหมือนอันนี้คือใช้ DB8 ใช่ใช้ DB8
เขาใช้ของ Integra กัน Integra 4 ประตูใช่ไหม
น่าจะใช้ไม่ได้ ใช่ครับ
น่าจะแพลตฟอร์มข้างหลังเป็น Integra
ถูกต้อง
เป็น Integra เฮ้ยคันนี้สวยแต่คันนี้ผมเห็นมานานแล้ว
คุณรู้ว่ารถใคร
คันนี้รถสวยรถพี่สัน
ใช่รถพี่สัน
เจ้าของเก่าคือรถพี่สันคือตอนที่ผมเปิด car care Fresh Car Wash เขามาล้างบ่อยมาก
ใช่
คันนี้มีซันรูฟตั้งแต่ตอนยุคนั้นเลย
นี่ ถูก
คันนี้แท้หรือตัดต่อมาหลังคา
น่าจะตัดต่อนะครับ
ตัดต่อมา
ตัดต่อมา
คันนี้ restore หมดแล้ว
ทำใหม่หมดทุกอย่างปิ้งกระดองหมดเลย
สีเป็นสีแก๊งเขานี่
สีนิเคอิ
สีทีมแก๊งนี่เคอี
ใช่ครับเป็นสีน้ำเงินนิเคอิของเขาเลย
ข้างหน้ามีอะไรบ้างคุณเชษ
ใช่ ข้างหน้าก็เป็นตัว รถเป็นตัว1999
รถปี 1999 เป็นตัวเล็บแท้เลย
ก็เป็นตัวเล็บ แต่หน้าก็ตัวนั้นเนี่ยคือปกติเลยใช่ครับก็
ก็เป็นเล็บอย่างเดียว
ปกติไฟหน้าจะไป
ไฟหน้า
EK9
EK9 กับไฟหน้าเล็บต่างกันยังไง
มันมีลมดำไง
อ๋อถ้า EK9 ลมดำแต่ถ้าเป็นเล็บบ้านเราก็เป็นโครเมียม
เห็นปะ ใช่ใช่ใช่ ขาว ใช่ใช่ใช่ลมดำลมดำดีนี้แพงมากนะ
เท่าไหร่
โหดีนี้ต้องหลักหมื่นอ่ะผมว่าน่ามีหมื่นกว่าบาทเกือบ20,000อันนี้ไม่แน่ใจอัปเดตเพราะผมจำได้ว่าผมมีคันเก่า EK อ่ะผมซื้อมาที่ Indie Shop สมัยนั้นผมซื้อมาก็ 9,000 แล้วนะ
ไอ EK คันนี้มึงให้กูไปดูนะ
เออ
ไอที่มึงหน้าเจือเลยนะ
<laughs> คูเป้เหมือนกันอันนั้นก็ซื้อมาประมาณโอ้กี่ปีแล้ววะต้องมี 4-5 ปีแล้ว
เกิน
ตอนคันนั้นซื้อมาประมาณ 8-9,000 แล้วมือสองนะครับแต่ตอนนี้น่าจะราคาน่าจะทะลุเป็นหมื่นแล้ว
จำได้ว่าผมต่อราคาหน้าโดนตีนมากวันนั้นนะ
ใช่เขาไม่ให้ส้นตีนก็ดีแล้วแหละ
ล่าสุดไปกับพี่โจมาพี่โจคนจูนรถไปซื้อเล็กซัสให้พี่โจ
จ่อยเขาเหรอ อ่าฮะ
เขาเปิด180,000
ต่อเท่าไหร่
13
โอ้โหไอ้โก้มึงต่อทีแบบ น่ากระทืบแบบต่อที่50,000เลยเหรอ
เขาให้ด้วย
ถือว่าต่อติดแล้วกัน
ขึ้นรถกลับบ้านกับพี่โจอ่ะพี่โจอยู่เงี้ย
Very good very good
คันนี้ล้อ EK9
ล้อ EK9 เป็น
เป็น 5รู 14
ใช่ครับล้อ EK9 เบรกเป็นเบรก Spoon คิดได้มาแบบนี้เลยนะ
เบรก Spoon
บายมาแบบนี้เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ล้อ Integra Type R เป็น5รูหรือเป็น4รู
ตัวไหนของ EK เหรอ
ไอ้นี่ดิ DC2 อ่ะ
DC2 มันจะมี414
ตัวแรก
ตัวแรก
แล้วตัวเชนจะเป็นก้านแบนอ่ะ
ก้านแบนไม่แน่ใจน่าจะเป็น5รู114เอ้ยแต่ไม่น่าใช่นะหรือ414หรือ400อันเนี้ยผมไม่แน่ไม่แม่นนะ
เป็น 5รูป่ะ โอเค
อ่าฮะ
โอ้ใช้ R ติ๊กเกอร์ใช้ R แท้แต่สิ้นละ
คือ ใช่แต่สิ้นแล้วแต่ว่าคือจะบอกว่าคันนี้โชคดีตรงที่ว่าเจ้าของเก่าเขา ยก EK9 ทั้งคัน
สับ
ใส่หมดเลย
ขอดูภายในอ่ะ
คุณดูภายใน
อันนี้จะเป็นรายการรถคันใหม่บวกรถบรรปลายรวมๆกันไป
<laughs> เห็นปะนวมดำทุกอย่างแบบ
ขอบยางเบิกใหม่หมด
เบิกใหม่หมด
ซึ่งตอนนี้หูช้างหลังไม่มีเบิกนี่
แพงมากมีเบิกแต่แพงมากเส้นหนึ่งต้องมี
ถ้าจะไม่
4-5 พัน
แผงประตูเป็น EK9 แล้ว
ใช่ครับนวมดำทั้งหมดเป็น
นะครับ
EK9 หมดกรอบแอร์ EK9
คอนโซล เป็น EK9 พรมพื้น EK9
ผมพื้นใหญ่ผมพื้นเล็ก EK9 ทั้งหมด
มีเดฟฟี่สามสหาย
อ่าฮะ
ปัญหาเดียวของคันนี้คือเวลาเข้าเกียร์ถอยจะติดเบาะ
คุณรู้เหมือนคุณรู้จริงอ่ะ มันติดจริงๆ
คันนี้ติดเบาะ
อันนี้มันติดจริงๆ ไม่แน่ใจว่า EK ปกติติดปะ ติดปะหรือว่าน่าจะติด
ไม่แน่ใจ
เพราะมันเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันอ่ะ
ไม่น่าติด ผมว่าไม่น่าติดนะผมว่าน่า
เหรอ
รางบ่งรางเบาะมันใช่ของมันหรือเปล่า รางเบาะ EK9 หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะอันเนี้ย
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ไม่รู้เลย
นะครับหรือว่าคอนโซลกลางตื้นลึกหนาบางไม่เหมือนกันอันนี้ไม่รู้แต่นี่ดำพวงมาลัยเป็น Mugen
ใช่อันนี้เปลี่ยนมา
คอเป็นคอถอด Works Bell
ใช่ แล้วก็คอบาง Works Bell อันนี้เปลี่ยนมา
วิทยุ2ดิน
ใช่ครับ
ผ้าหลังคา เป็นของตัวตัดเป็นของตัวนอกฮะ
ใช่ครับ คืออยากเปลี่ยนวิทยุให้มันแบบเรียกว่าอะไรร่วมสมัยหน่อยนึงผมแบบไม่ชอบเก็บให้รู้สึกว่ามันเป็นแบบ original จ๋าอยากให้มันร่วมสมัยนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยสวยสวย
นี่โอ้โห
ข้างในสวยหมด
ใหม่ คลิป
รถมันมีเสน่ห์ตรงขอบยางอะนะ
อันเนี้ยต้องบอกว่าสีเนี่ยทีแรกมาสีมันถามว่าดีอยู่ไหมมันก็ดีอยู่แล้วก็เอาไปขัดแล้วก็เอาไปเคลือบแก้วมาอีกทีหนึ่งที่
เอาแบ็คไลท์หลังไปไหนอะ
ไม่มีเขาไม่ได้ใส่มา
ต้องหาดิ
ใช่ถ้าเราใส่เราต้องหา แต่ก็โล่งๆดีนะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ก็หาใส่ให้มันเต็มๆดีกว่า ค้ำหลังก็จะเป็น Spoon
ท่อ Mugen ค้ำหลัง Spoon
ท่อ Mugen ทั้งเส้นท่อ Mugen แล้วก็ทั้งเส้นเลย
วิทยุ Kenwood เปลี่ยนลำโพงแล้ว
ใช่ครับ
หางหลัง
เปลี่ยนแล้ว หางหลังเป็น DC2
อ้าวทำไมปิดไม่ได้อ่ะ
ได้ดิ แรงหน่อยนึง
อ๋อ
โชว์อันนี้เป็น Tein Flex ติ่งหลังเป็น Mugen เห็นป่ะ
ติ่งหลัง Mugen หายากนะ
หายากหายากแต่อันนี้ไม่แท้อันนี้ไม่แท้เจ้าของรถเขาบอกยังไม่แท้เพราะว่าของแท้จริงๆหาแทบไม่มีอ่ะใครมีส่งข่าวเลยนะอยากได้เหมือนกัน
เนื้อตัวดี
เนื้อตัวดีครับเขารักษามาแล้วก็เราก็เอามาเขาเรียกอะไรอ่ะชักเงาเคลือบแก้วอีกสีมันก็เลยขึ้นมา
เนื้อตัวดี ต้องเก็บสีหน่อยนะ ลิ้นหน้า
เดี๋ยวอันเนี้ยผมมีโปรเจกต์ว่าผมซื้อกันชนหน้ามาแล้วผมจะเปลี่ยนกันชนหน้า
อ๋อ เครื่องเป็น D16Y เหรอ
ใช่ครับ
เครื่องเดิมมันเลย
เครื่องเดิมเครื่องเดิมมาเลย
คันนี้ยกเครื่องพ่นปะ
ทั้งหมด
ยกเครื่องพ่นปิ้งเลย
ปิ้งเลย ใช่ปิ้งเลยปิ้งกระดอง
ก็เป็นเดิมหมดมีสายหัวเทียน Spitfire เอา Ultra นะ
ใช่ครับ
Ultra พันเฮด
กองก็เป็นงูเหลือม
หม้อน้ำแต่ง
ของบล็อกแต่แปลกอย่างหนึ่งว่ารถเก่าเนี่ยแอร์มันเย็นเย็นนะโก้
ใช่
มันเย็นมาก
นี่คำไทยอาฮะ
ใช่ครับคำไทยอา
รถสวย
รถสวยคุณเคยเห็นอยู่แล้วใช่ไหมคือข้อของอันนี้โชคดี ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ซื้อคนเดียวผมหุ้นกับนู่นคุณสุริโยต้มยำสุโขทัย เดี๋ยวเส้นสยามเอาเฮียไปกันใหญ่แล้วร้านเพื่อนกู
เส้นสยาม รถสวยนะตัวท่านผู้ชมน้องๆนะครับที่ดูตอนนี้ก็คือ Civic Coupe ด้วยจำนวนรถมันมีน้อย
อือฮึ
แล้วรถสวยๆหาได้ยาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดท่านจะหาซื้อรถคูเป้เนี่ยไม่ต้องมานั่งดูเรื่องสภาพสีหรอกท่านดูเรื่องตัวถัง
ใช่
กับคิ้วยางเป็นหลัก
นี่ ถูก
ถ้าเกิดว่าโอเคพอใช้ได้พอจะค่อยไปทำสีเอา
คือในมุมผมอะเหมือนที่คุณพูดกับผมตลอดเวลาว่าคุณจะไปซื้อรถประมาณ160,000 170,000แล้วคุณจะมาปั้นเองเนี่ย ผมมองว่าแม่งแบบมันยากแล้วอะเหนื่อยอะ
เหนื่อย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 
กว่าจะหายางขอบได้แต่ละเส้นเนี่ยมันเหนื่อยมากนะแล้วคุณต้องมาทำสีนู่นนี่นั่นอีกกับการที่ว่าคุณลงทุนอีกหน่อยนึงซื้อรถที่มันราคา300,000กว่า400,000แต่เขาปั้นมาให้คุณแล้ว
มันอยู่ที่มุมมองคุณเชษฐ์
อืม
อันนี้คุณเชษฐ์พูดก็ถูกแต่อีกมุมคนไม่มีเงินก็แล้วแต่
ใช่ ก็แล้วแต่
ถูกไหม
ทุนทรัพย์ของคน
แต่ว่าซื้อแบบจบมาแล้ว
อืม
แบบที่ไม่ได้เอาพรมใส่เอาขยะใส่ไว้ใต้พรมมันก็จบ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าท่านไปเจอรถที่เอาขยะไว้ใต้พรมหมกไว้ก็เหนื่อยหน่อย
โอ้โห เหนื่อยเลยอย่างเงี้ย
แต่ซื้อแพงยังไงก็ได้เปรียบ
ใช่ครับ
ไม่ได้คือเวลาของคนมีค่าไม่เท่ากันแต่ถ้าเกิดท่านซื้อรถแพงก็ถ้ามาเก็บนี้เก็บหน่อยเป็นสไตล์ของท่านมันก็จบง่ายใช่ไหมอย่างคันนี้ถ้าเป็นผมนะสีนี้นะผมใส่กันชนหน้าซิ่งเลย
อ่า ก็จบ อืม ใช่ผมสั่งไปแล้ว
ผมใส่ล้อซิ่งยางหนา
ใช่
ถูกป่ะเบาะผมเอาออกผมใส่หลังแข็ง
ใช่ ใช่เปลี่ยนเบาะใช่
ผมใส่หลังแข็ง
อันนี้คุณทรงเดียวกับผมเลย
หางผมเอาออก
เอาออกใช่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 
ไม่ใส่ แล้วก็ขัดสีให้แวววับเลย
ใช่ใช่
นะติ๊กเกอร์ Type R ผมเอาออก
แน่นอนเออ
ท่อผมอาจจะเป็นท่ออีกแบบหนึ่ง
ใช่
ก็ซิ่งซิ่งจ๋าเลย
อืมแต่ซิ่งให้มันดูมีสไตล์ของเรา
นะครับ ถูกต้อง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 แต่โดยรวมน่าลงทุนไหมสำหรับคนที่มียังขารถน่าลงทุน ราคามันขึ้นนะคุณดูกราฟมันเคยหล่นลงมาแสนกว่าบาท
ถูกตอนที่ผมซื้อ
วันนี้มัน200,000
200,000 200,000กลางๆถูก
200,000ถ้าเป็น K ก็ 3-4 แสนแต่ถ้าเป็น B16 ก็ยัง 2-3 แสน 4 แสนอยู่
แต่ก็หายากหน่อย
แต่ส่วนใหญ่ก็สภาพรถจะไม่ค่อยสวย
ใช่ใช่
ถูกไหมครับมีชนมีอะไรมีผุด้วย
อ่า
เจอรถน้ำท่วมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเก็บไว้ลงทุนได้ไหมสำหรับคูเป้ลงทุนได้
อ่าฮะ ลงทุนได้อยู่แล้ว
4 ประตูไม่ต้องลงทุน
อ่าฮะ
ไม่รอด
อนาคตไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อันนี้พูดไม่ได้บอกว่าแย่แต่มัน
อืม
invest ไม่ได้แต่ทำให้สวยและทำให้น่ามองกว่าคูเป้ได้ไหมได้
อืม ได้ ได้
เฟียโร่เนี่ยหรือเฟอริโอเนี่ยได้หมดถ้าคุณแต่งให้สวยให้
ใช่
clean ให้เนี้ยบ
อืม
ยังไงมันก็ดูดีในแบบของมันแล้วเผลอๆบางคันมันดูดีกว่าคูเป้ด้วยถ้าคูเป้ทำสู้ไม่ไหวทำสู้ไม่ถึงนะ
ใช่ครับ ถ้า คุณเก็บถึงแล้วคุณแต่งโดยที่คุณมีสไตล์ของคุณเองอ่ะ
ถูก แต่สุดท้ายถ้ามองกันแบบ long term ภาษีคูเป้ได้เปรียบกว่า
แน่นอน
คูเป้จะเป็นรองแค่ EK9
ถูกต้องครับ
หรือ EK3 รถดัดแปลงแค่นั้น
อ่า อ่าฮะ
ถูกไหมครับ แค่นั้นเลยที่มันเป็นรอง
อืม
ราคามันยังเอื้อมมาถึงอยู่ แล้วช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้ราคาลดลงด้วย
ลดลง
ถามว่าน่าลงทุนไหมถ้าไม่เดือดร้อนซื้อเก็บไว้
อืม
ไม่ผิดหวังถามผมไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ส่วนเรื่องเครื่องแล้วแต่ท่านศรัทธา
ใช่ครับ
จะเป็น D15 จะเป็น D16Y จะเป็น B16 B18 หรือจะเป็น K2 Type R หรือจะเป็น K24 ได้หมด
ก็แล้วแต่
ชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรที่ไม่ได้ได้หมดนะครับได้หมด
เพราะว่าปลายทางของคันนี้ผมก็มองว่ายังไงเครื่องผมก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
มัน K
ไม่เป็น B
B B
ผมอยากได้ 16B คือให้มันตรงยุคของมันเท่านั้นเองแต่ผมก็จะไม่เก็บโล่งแบบว่าแนวอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยผมจะเก็บโล่งอย่างอีเห็บหมา
ไม่ลงไม่ลงครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งคือทุกอย่างจะ original หมดเลยแต่ว่าให้มันดูแบบเฮ้ยเปิดมาปุ๊บมันดูสวยงามจะไม่โล่งแบบอเมริกาเพราะผมรู้สึกว่าการที่ทำรถแบบห้องเครื่องโล่งไปถามว่ามันสวยไหมก็สวยแต่ผมรู้สึกว่ามันโล่งไปมันดูแบบเวอร์เวอร์อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บแล้วมันมี
ครึ่ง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 
original ของมันเดิมๆแต่แค่เราเก็บสายไฟทำความสะอาดเปลี่ยนนู่นใหม่นี่ใหม่ผมว่ามันเปิดห้องเครื่องมาแล้วมันดูมันก็โอเค
พื้นฐานคันนี้มาดีไง
ในมุมผมอ่ะ แต่พื้นฐานคันนี้มาดี
เนี่ยผมพยายามจะมองหาข้อตำหนิไม่เจอแบ็คไลท์มันสวยหมดเลย
สวยสวย
มันสวยทุกชิ้นเลย จริงๆรถคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะ
ขับท่านี้คนก็
ตัดใจเข้าอู่สีแล้วทำเป็นดำเนี่ย แม่งหล่อเลยนะ
แต่ถามเจ้าของเก่าไม่จำไม่ได้ว่ารถเดิมเป็นสีดำหรือเปล่า
เนี่ยกับสีเป็นดำ ล้อนี้ก็ยังได้เลย
ล้อขาวไม่เป็น EK แต่ไม่ค่อยมีใครทำนะ
ไม่ค่อยมี
รถดำล้อขาวของ EK อ่ะน้อยนะต้องเป็นคูเป้นะ
รถดำ นี่ล้อขาวเครื่อง B16
ใช่ต้องเป็นคูเป้นะ
แล้วพ่นฝาเป็นแดง
แล้วก็ไอ้ค้ำแดงท้ายอา ไม่ค่อยมีใครทำ
จบนะ สวยนะ
อุ้ยใครมีรถดำน่าทำนะ
ยางหนังยางหนาเนี่ยสวย
ว่ะ
สวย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 
ถ้าคูเป้สีดำอ่ะมีขายอยู่นะคูเป้ตอนนี้ผมว่าราคามัน200,000 กว่าบาท 300,000อ่ะก็ดูแล้วกันครับ
ซื้อได้เลยลงทุนได้นะครับแล้วก็บอกท่านผู้ชมว่าคันนี้เนี่ยถึงปลายทางขายไหม
ก็ต้องดูก่อนเพราะว่าสั่งของไปเยอะ
ก็อาจจะราคาสูงหน่อย
ใช่ราคาสูงนะเพราะว่ากันชนหน้า
ไม่เดี๋ยวซื้อรถกับคุณไม่ผิดหวังอยู่แล้วคุณมันสาย Honda 100% อยู่แล้วคุณ
ใช่ใช่ อย่างผมอ่ะ
ซื้อคุณไปก็จบ เพราะขนาดโอ๊คขับยังซื้อรถเก่าคุณเลย
ใช่ใช่
แล้วจะภาษาอะไรถูกไหมล่ะเผลอๆไปมาวงเวียนชีวิตอีกเปล่าไม่รู้โอ๊คขับมาซื้ออีกเปล่า
อยู่แถวนี้แหละ <laughs> แต่กันชนหน้าที่ผมสั่งไปมันเป็นบ้านเราอ่ะไม่ค่อยมีใครใส่เห็นมีใส่อยู่แค่คันเดียว
ยี่ห้ออะไร
เขาเรียกว่าโหมดพาฟูม
มันเป็นยี่ห้อของรถ VIP
ถูกต้องใช่แล้วมาทำแบบกันชนหน้าแนวแบบซิ่งหน่อยนึงผมรู้สึกว่ามันสวยดีมันไม่เหมือนใครดีแต่ก็แพงเอาเรื่องเหมือนกันก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทแล้ว
50,000 กว่าบาทท่านผู้ชมลองดูครับสำหรับคนที่มี Civic Coupe อยู่ก็ลองบิว
ใช่ครับ
หรือลองกลับมาสร้างสรรค์มันแล้วก็ผมว่ามูลค่ามันเพิ่มแน่อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะว่า พี่โก้ครับ ชั่วโมงนี้ต้อง EV พี่โก้ครับสันดาปไม่ได้
โอ้ใช่
ชอบใครชอบมันท่านมีความอยากจะชอบ EV ท่านซื้อเถอะครับไม่ว่ากันผมไม่เคยบอกว่า
ก็เรื่องของท่านนะเออ
EV ไม่ดี
เออ
ท่านยังคง conservative อยากจะชอบรถสันดาป
อืม
ยังไม่พร้อมจะใช้ EV ด้วยหลายๆมุมมองหรือพร้อมแล้วแต่ยังไม่มั่นใจท่านก็ซื้อสันดาปไป
ใช่ครับ
ทะเลาะกันทำไมกับไอ้แค่เรื่องรถชาร์จไฟที่บ้านกับรถเติมน้ำมัน <laughs> คุณเห็นใช่ไหม
คงไม่มีอะไรคุยแหละเห็น
ผมน่ะแม่งโคตรอึดอัดอยู่กันได้ครับ
อืม
คนเราแม่งชอบผมบอกเสมอว่าเราหนีไม่พ้นหรอกรถ EV อ่ะ
แต่เมื่อไหร่นะ
ยังไงคุณก็ต้องใช้ไออัพก็ต้องใช้ไอโยก็ต้องใช้ถูกไหม
อืม เออ
อนาคตรถ EV อ่ะ
ใช่
มันหนีไม่พ้นหรอกอยู่ให้กันได้
เออ <laughs>
รักโลกช่วยกันในเรื่องส่วนตัวขยะไม่ทิ้งบนท้องถนนแยกขยะอยู่ในบ้าน
ใช่ครับ
เอาฝาพลาสติกแยกขวดทิ้งแยกออกไปของสารเคมีของขยะอุจจาระสัตว์อุจจาระแมวแยกกันไป
อืม
รถขนขยะเขาก็ใช่ไหม
ง่ายๆไง
ถูกไหมครับช่วยกันดูแลคูน้ำในซอยบ้านตัวเองใช่ไหมช่วยกันในเรื่องของการประหยัดไฟในบ้านก็รักโลกได้แล้ว
อืม อ่า ใช่
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเริ่มเป็นพื้นฐานขั้นตอนชีวิต
เอาง่ายๆใกล้ตัวเราก่อน
ไม่ต้องไปไกลตัว
ใช่
ความพร้อมของคนไม่เท่ากันเมื่อไหร่เขาพร้อมทุกคนก็จะขับผมเป็นคนชอบผมเป็นกลุ่มหนึ่งของ
อืม
Street Doc ที่ชอบรถยนต์เช่นเดียวกับคุณ
ใช่ครับ
จะรถเครื่องยนต์อะไรกูชอบหมด
อืม
แต่หยุดสักทีกับการโต้เถียงเรื่องแบบนี้มันน่าเบื่ออยู่ร่วมกันให้ได้
ใช่
นะครับแล้วก็ไม่ต้องมานั่งบอกว่าโอ๊ยจะทะเลาะกันหน้าหัวชาร์จ เติมน้ำมันก็ทะเลาะกันครับทะเลาะเห็นล่าสุด เด็กเติมมันใส่รถซุปเปอร์คาร์
อ่า
น้ำมันกระชอกโดนรถเจ้าของซุปเปอร์คาร์เดินมาตบเด็กปั๊ม
เหรอ
ขนาดรถน้ำมันยังมีปัญหาหัวชาร์จก็มีมันเรื่องปกติ
เออ
มีปัญหากันทุกอย่างฝากกันไว้ด้วยนะครับ
เออ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรถคันใหม่ของคุณเชษฐ์ก็รอติดตามได้ในเพจ
ครับ
Street Doc จะอัปเดตให้เสมอ
ว่าทำอะไรบ้าง
สุดท้ายนี้เหมือนกันเหมือน EVO ซื้อได้ทุกอย่างถ้ามากพอ
ใช่
เราพร้อมจะจำหน่ายหมดถ้ามากพอและเข้าใจเรา
และเข้าใจเรา
และเข้าใจเรา
ไม่ต้องบอกว่าเวลาเราทำรถผมทำรถโก้ทำรถเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าเราทำค่อนข้างถึงหน่อยนึง
เราไม่ได้ทำเพื่อขาย
ใช่เราทำเพื่อใช้ใช่แล้วเราก็แบบว่า
เราทำเพื่อใช้ เราทำเพื่อใช้
ให้มันซื้อแล้วมันดีอ่ะจบ เอออย่าไปแบบว่าเอาแค่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่จบหรอกเออซื้อแล้วดีๆจบอันเนี้ยเขาจะสอนผมเสมอว่า
ฝากไว้นะครับโอเควันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งกดคัดพี่ดิน
เฮ้ย
ไอตอนที่บน EV อ่ะอันนี้ไม่ต้องเอาลงนะเฮ้ย
<laughs> เอาลงก็เยอะพี่เอาลงก็เยอะเอาลงก็เยอะพี่เอาลงก็เยอะ
ตัดให้มันดูไม่ดราม่าพอนะเว้ย
แม่งกวนตีนเอาลงก็เยอะพี่เอาลงเยอะ